Louis, Amy, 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 Amy. แองจี้ชนะแล้ว แองจี้จะแพ้กัน
ใกล้รถไฟฟ้า
แองจี้กลัวแต่ชนะแล้ว แองจี้กลัวแต่ชนะแล้ว วันนี้ มี
จะเท่หรือจะเสิร์ฟ จะเนียบหรือจะแนว เลือกไปอย่าให้ซ้ำ Gatsby Styling Wax 6 สไตล์ Gatsby
Gas me, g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 as, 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 gas me. I want to bed. Oh my darling Christmas, oh my darling Christmas, oh my darling, oh my darling. พ่อหน่อยมาแข่งกันต่อ jigsaw แต่พ่อหน่อยจะแพ้แล้ว พ่อหน่อย ไม่ต้องเร็วๆนะ เดี๋ยวพ่อหน่อยจะไม่ทันแองจี้แล้ว เดี๋ยวพ่อหน่อยจะไม่ทันแองจี้แล้ว แองจี้เร็วแองจี้เร็วแองจี้เร็วเดี๋ยวพ่อหน่อยจะแพ้แล้ว
ว่าพ่อแม่จะเสียใจแค่ไหนที่ลูกสูบบุหรี่
เดี๋ยวพ่อหน่อยโดนระวังแล้ว ระเบิด ระเบิดตุ้มพ่อหน่อยแล้ว เดี๋ยวพ่อหน่อยจะแพ้ พ่อหน่อยจะแพ้ เดี๋ยวแองจี้จะชนะ นี่ อันนี้ อันนี้ พ่อไหนมาแข่งกันต่อ jigsaw จะพ่อหน่อยจะแพ้แล้ว พ่อหน่อยแพ้แล้ว พ่อหน่อยแพ้แล้ว อันไหนเขาดูรูปแองจี้หรอ